สวัสดีครับผมสวัสดีสำหรับพี่น้องนะครับชาว เคลอบอะไหล่รถยนต์ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็อยากจะมานำเสนอนะครับผลิตภัณฑ์ที่ทางร้านเราเนี่ยก็มีจำหน่ายนะครับก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับไฟหน้านะครับผม ของแบรนด์นะครับ DEPO นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Made in Taiwan นะครับผมก็คือจะเป็นงานไต้หวันนะครับของแท้ 100% นะครับผม ก็ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟหน้านะครับแต่ว่าเป็น ไฟที่มีการอัปเกรดก็คือเป็นไฟหน้าสำหรับตัวโปรเจคเตอร์นะครับผม ของรถนะครับ D-MAX นะครับตัวโฉมปี 2002 ถึง 2004 นะครับก็คือเป็นเครื่อง Direct นะครับ ก็ ผมอยากจะมาให้ดูงานกันชัดๆนะครับก่อนที่ลูกค้าเนี่ยจะทำการสั่งซื้อหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมก็ยินดี ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสี black นะครับจะเป็นสีดำนะครับ ก็ไปใส่แล้วเนี่ยบอกเลยว่ารถของคุณเนี่ยสวยแน่นอนครับผม แล้วก็มาดูงานกันใกล้ๆนะครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปนั่งหน้าตาของโคมไฟนะครับงานใหม่นะครับผมซีลพลาสติกป้องกัน รอยอย่างดีครับผมสำหรับการจัดส่งส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ด้านหลังนะครับภายในของเขา ขาใส่ขายึด นี่นะครับ Made in ไต้หวันนะครับ 100% ครับผม งาน DEPO ครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าในชุดนะครับเขาก็มีหลอดไฟมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว เขาก็มีมาให้แล้วก็ ไฟตัวนี้ก็มีมาให้นะครับผม ด้านในครบทุกอย่างนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะครับคู่หน้าซ้ายขวาก็สำหรับรถรุ่นอื่นเนี่ยทางเราก็มีจำหน่ายนะครับหากใครที่สนใจนะครับ ตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับยี่ห้อ DEPO เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ทางเราเนี่ยก็ยินดีให้บริการแล้วก็ ต้อนรับลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับขอบคุณครับที่รับชมรีวิวของเราสวัสดีครับ